สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาบันทึก เทปสั้นๆนะคะ ก็เริ่มต้นที่จะแกะ หนังสือนะคะ เรื่องของพลังจิตใต้สำนึกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครูไม่มี ขาตั้งกล้องทักทายทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ครูอยู่ที่ทะเลสาบนะคะ เดี๋ยว หันกล้องให้ดู มาตั้งแต่ตอน 5 โมงเย็นนะ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มอิตาลีนะคะ ประเทศไทยก็เที่ยงคืนพอดี นี่เป็นสวนคนเขาจะมานั่งอาบแดดปิกนิกนะคะ ทำได้หลายอย่างมาก วันนี้นะ เดี๋ยว ครูร่ามาทำไลฟ์ สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก เดี๋ยวให้ดูหนังสือเล่มนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมี เอามา ครูจะทำเป็นไลฟ์ แบ่งปันนะคะ เป็นไลฟ์สั้นๆ นี่เล่มนี้ เห็นไหมคะ หนังสือที่ชื่อว่า อานุภาพจิตใต้สำนึก ทีนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ครูก็ไปเจอเขาคุยถึงเรื่องของ10นะคะ 10 วิธีของการที่จะ ใช้การโปรแกรมจิตนะทำให้เราสามารถที่จะ เข้าถึงแล้วก็สั่งการถึงจินนี่ยักษ์ได้นะคะ สวัสดีทุกคน ทีนี้ทุกคนก็นอนกันอยู่ในที่ประเทศไทย ใครเข้ามาย้อนหลังนะคะ ฝากทักทายทุกคน ครูช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์แต่เตรียมงานให้อยู่นะ ดูได้เลย นะคะ ตอนนี้ครูก็กำลังใช้การโปรแกรมจิตนะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนว่ามันทำยังไงนะ นี่นั่งทำงานนอกสถานที่ เท่ไหมคะ ทำงานนอกสถานที่เท่เนาะ ไม่ได้เอามือกล้องมา อ่ะ ฟังกันนะคะ ครูก็มีเทคนิคพิเศษที่จะมาแบ่งปันนะคะ เรื่องของการใช้จิตใต้สำนึกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ ครั้งหน้าจิตใต้สำนึกคืออะไร บางคนเขาก็สนใจเรื่องของจิตใต้สำนึกเนาะ เดี๋ยวครูจะบอกให้ฟัง เขาบอกว่าการเลี้ยงลูกของจิตใต้สำนึกเนี่ยนะคะ เรามี จิตใต้สำนึกที่ยิ่งใหญ่นะ เรียกเราใช้จิตใต้สำนึกของเราเพียงแค่ 5-10% เท่านั้นเอง ทีนี้วันนี้ครูจะมาบอก ถึงประโยชน์ของการรู้จัก ทำการรู้จักจิตใต้สำนึกของตัวเอง จิตใต้สำนึกที่มีทั้งหมด 4 นะคะ โทษที มีจิตทั้งหมดที่มีทั้งหมด 4 รูปแบบ และการพลังของจิตใต้สำนึกเนี่ยสำคัญแบบไหนนะคะ เขาบอกว่า เราจะมาเรียนรู้ที่จะสั่งการจิตใต้สำนึกที่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีการ สร้างโครงสร้างหลักสูตรด้วยนะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ย เดี๋ยวครูจะอ่านท่อนนี้ให้ฟังนะ คุณมีจินนี่ที่คอยทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริงอยู่แล้ว แต่จินนี่ของคุณ ไม่ให้คุณสมหวังง่ายๆ แค่ถูตะเกียงหรือเปิดจุดขวดวิเศษหรอก จินนี่คือจิตใต้สำนึกของคุณ และคุณต้องรู้จักวิธีทำงานของมัน และวิธีสั่งการ ที่จะ โทษทีนะครูอันและวิธีสั่งการมันก่อนที่มันจะยอมเป็นทาสรับใช้คุณอย่างยอดเยี่ยมอันนี้ก็อยู่ใน คอร์สหนึ่งที่ครูเคยสอนไปเมื่อปี 19 นะคะก็คือ 62 เรื่องคอร์สที่ชื่อว่าYes เจ้านายนะคะ จินนี่ยักษ์เนาะเขาก็คุยถึง เขาบอกว่าการรู้สึกดีและการพูดซ้ำซากอย่างมีความศรัทธานะคะหมายถึงว่าพลังอำนาจจิตใต้สำนึกของตัวเรานะคะเดี๋ยววันนี้ครูไลฟ์คร่าวๆรายละเอียดมันยังไม่เป๊ะแต่เอามาคุยคร่าวๆเดี๋ยวครูจะ มาบอกให้ฟังว่าจินนี่ของคุณทำงานแบบไหนนะตอนแรกจะมาสอนเรื่อง กินกบตัวนั้นซะแต่ทีนี้ครูมาเจอหนังสือเล่มนี้นะคะเรื่องของพลังจิตใต้สำนึก The Genius Within เนี่ยแล้วครูก็ชอบมากแล้วกำลังแกะและกำลังเรียนอยู่ไงก็เลยจะคิดว่าเดี๋ยวจะเอาไลฟ์พวกนี้มาแบ่งปันดีกว่าเอาทำไลฟ์เนาะเขาบอกว่าความสามารถของจิตใต้สำนึกมีมากกว่าที่คุณคิดมากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านอ้างว่าพวกเราส่วนใหญ่ใช้จิตใต้สำนึกไปกันแค่ ไม่เกินร้อยละ 5-10% เท่านั้น นะคะเขาบอกว่าอีกด้านหนึ่งของจิตที่ต้องขยายความให้ชัดเจนคือข้อแตกต่างระหว่างสมองกับจิตอันนี้เราแบบรายละเอียดเข้มข้นนะจะต้องเรียนตั้งแต่ต้นถึงจนตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดเยอะมากแล้วมีอะไรอีกมีอำนาจของจิตใต้สำนึกนะคะมีเวิร์กช็อปนะเดี๋ยวครูจะดูสารบัญให้ละกันทีนี้ก็มีการเรียนกันแบบ non-stop เลยสิใช่ป่ะเรียนกันแบบเมามันเนี่ยช่วงล็อกดาวน์นะคะก็ใครที่อยู่บ้านเฉยๆนะคะก็มาเรียนได้นะ เดี๋ยวครูดูบทนำ นะ การฝึกดูความคิดตัวเอง นะคะ แล้วก็มีวิธีการสั่งการจิตใต้สำนึกทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด10รูปแบบมีกิจกรรมมีเวิร์กช็อป น่าเรียนมาก นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ครูจะบอกเดี๋ยวครูจะบอกให้ฟังว่าการมองเห็นขนาดนะคะนี่คุยถึงเรื่องจิตนะ อย่าเพิ่งงงนะ อารมณ์ นะคะแล้วก็ความคิด ที่ความคิดเดี่ยวที่เป็นใหญ่เหนือใครมาดูตรงนี้ดีกว่าอันนี้สนุกมาก ฟังนะเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามจิตใต้สำนึกจะยอมรับเพียงแนวคิดเดียวเท่านั้นว่าเป็นจริงแนวคิดมากมายความคิดนิสัยสิ่งที่ถูกปลูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเวลาเดียวกัน แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีอิทธิพลเพราะฉะนั้น เวลาที่จิตใต้สำนึก มอง แนวคิดเป็นหนึ่งจริงแนวคิดนั้นจะชี้นำและครอบงำการกระทำของคุณเดี๋ยวครูแปลความหมายตรงนี้สำคัญมากนะ ใครมาเรียน <laughs> เรียนตอนดึกนะคะฝากสวัสดีทุกคนครูร่าไม่ได้ไลฟ์นานแต่ว่าอยู่ที่ทะเลสาบแล้วก็เอาหนังสือเล่มนี้มาแกะเดี๋ยวจะทำ Facebook Live เป็นเดี๋ยวจะเอานี่เป็น intro แล้วก็จะทำเป็นตอนนะคะตอนที่1ตอนที่2ตอนที่3นี่ก็เป็นวิวสถานที่ทำงานของครูออร่า ทำงานนอกสถานที่ นะคะสามารถที่จะเขียนหนังสือทำงานเตรียมงานไลฟ์ได้ด้วยเดี๋ยว คราวหน้ามาเอามาตั้งกล้องที่นี่จะไลฟ์ที่นี่เดี๋ยวเอาไมค์มาด้วยนะทีนี้เขาบอกฟังให้ดีเขาบอกว่าความคิดเป็นความคิดเดียวที่เป็นใหญ่เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกนะคะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังนะจิตใต้สำนึกจะยอมแพ้ต่อแนวคิดที่เป็นใหญ่เท่านั้น ก็ต่อเมื่อมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ขัดแย้งแต่ทรงพลังมากกว่าเห็นไหมพูดง่ายๆแปลเป็นภาษาบ้านเราสมมุติว่าเรามีแนวคิดนะคะ ว่า ฉัน อยู่เกิดมาจน นะคะแนวคิดของความยากจนแนวคิดที่ว่า ความรวยนั้นยากเงินไม่ได้หาง่ายเงินไม่ได้อยู่ บนต้นไม้นะคะแนวคิดที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆอย่าฝันไปเลยอย่าเพ้อไปเลยต้องทำงานหนักทำให้แนวคิดครูคุยถึงความคิดนะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนนะระหว่างอะไรคือความคิดที่ครอบงำจิตใต้สำนึกอะไรคือพลังของจิตใต้สำนึกและ ครูจะมาขยายความของจิตทั้ง4เรียนละเอียดนะนี่ แล้วครูก็จะมาคุยถึงอะไรคือพลังจิตใต้สำนึก วิธีการสั่งการจินนี่ยักษ์นะคะน่าสนใจนะแล้วก็ให้ทุกคนฝากแชร์แล้วก็ไปกดไลค์ไว้ที่เพจนะคะเดี๋ยวครูก็จะเอาวิดีโอที่สอนลง YouTube ด้วยนะคะ YouTube ไปติดตามที่ครูออร่า The Magic AURA เหมือนชื่อเพจนะคะทีนี้มาฟังตรงนี้อีกทีหนึ่งก่อนจบนะเพราะว่าแบตจะหมดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมาไลฟ์ที่ ถ้าไลฟ์ไม่ได้ไม่มีสัญญาณครูออร่าจะทำวิดีโอนะคะเพราะพรุ่งนี้จะไปเดิน hiking ที่เขานะ ตอนนี้ครูออร่า holiday แต่ก็อยากสอนนะเขาบอกว่า ฟังดีๆค่ะเขาบอกว่า ถ้าเกิดเรามีแนวคิดใดแนวคิดหนึ่งที่มันใหญ่กว่าเช่นฉันมันจนฉัน หาเงินไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้หรือฉันมันรวยไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยมันคือแนวคิด นะคะแนวคิดคือ mindset ทีนี้ ทำยังไงให้แนวคิด บางแนวคิดพวกนี้นะคะ มันถูกลบออกไป เขาบอกว่าที่สำคัญคือแนวคิดมันไม่สามารถลบออกไปได้โทษทีครูพูดผิดไม่ได้ถูกลบออกไปแนวคิดไม่สามารถลบออกไปได้มันยังคงฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกไม่มีวันลืมมันนะคะฟังดีๆนะแนวคิดเชิงลบต้องถูกแนวคิดเชิงบวกที่มีอำนาจเหนือกว่าและแข็งแกร่งกว่าถึงจะเอาชนะมันได้ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้แหล่งที่มาของแนวคิดดังกล่าวแค่เอาชนะมันได้ด้วยแนวคิดเชิงบวกก็พอนะคะอ่ะครูเคยไปเรียนคอร์สหนึ่งนะคะคอร์สที่ชื่อว่าMME นะไม่ต้องสนใจเป็นคอร์สไหนสวัสดีใครที่มาฟังครูคุยเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดแล้ววิธีการ ค้นหาจินนี่ยักษ์ในตัวคุณวิธีการ สั่งการจินนี่ยักษ์ทีนี้ครูก็จะมาก่อนจบเพราะว่าแบตเหลือน้อยมากขอโทษด้วยนะคะไม่ได้เต็มตัวจะมาไลฟ์แต่ ให้ทุกคนไปทำการบ้านเลยนะคะคุณจะต้องหาคำแบบนี้นะเดี๋ยวครูส่องกล้องให้ดู คำพูดเพราะว่าจิตใต้สำนึกนะคะ จะโดนครอบงำจากความคิดจำได้ป่ะจิตใต้สำนึกโดนครอบงำจาก แนวความคิดสมมุติว่าเรามีความคิดว่าเรายากจนใช่ไหม จิตใต้สำนึกก็จะจดจำสิ่งนั้นคือแนวคิดนี้จะถูกล้างไปไม่ได้แต่เราจะต้องใส่ แนวคิดใหม่ที่เป็นเชิงบวกและมีพลังทรงพลังกว่าเข้าไปบอกจินนี่จินนี่เขาก็จะฟังคุณนะคะครูก็ยกตัวอย่างนะครูก็บอกว่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูการบ้าน นี่นะคะคุณก็เอาการบ้านมาทำได้เลยดูวิธีการง่ายมากนะอันนี้ครูแชร์ process ส่วนตัวเนาะ ครูก็เอาสมุดมาเล่มนึงนะคะเป็นสมุดเปล่าลมแรงเนาะ สมุดเปล่ามาเล่มนึงนะคะดูเลยนะเป็นสมุดเปล่าใหม่นะสมุดเล่มใหม่ดูนะไม่มี เล่มใหม่นะ แล้วคุณก็หาปากกาอันใหม่มาหนึ่งอันนี่คือเวิร์กช็อปนะคะใครมาดูไลฟ์ฝาก เขียนทักทายด้วยนะครูออร่าช่วงนี้ไม่ได้สอนแต่เอาการบ้านมาส่งให้ คุณก็เขียนวันที่เห็นไหมคะครูเขียนวันที่21เดือน8 21นะคะก็คือพุทธคริสตศักราชเนาะครูอยู่ที่อิตาลีเนาะครูใช้คริสตศักราชคุณก็เขียน21สิงหา2564นะคะ Day 1คุณเริ่มต้นเขียนคำพูดแบบนี้ค่ะฉันมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนครูก็ได้นะ ฉันมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมมีความสุขความสำเร็จมีความรักที่งดงามมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากมายมหาศาลมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต อย่างเต็มรูปแบบคุณก็เขียนทั้งหมดนะคะทั้งหมดอย่างนี้นะคะเห็นไหมแต่ละหน้า ลมแรง ทั้งหมดนะ ฟังครูนี่คือการบ้านของการใช้การสั่ง จินนี่ยักษ์คือการเอาแนวคิดใหม่ ใส่เข้าไป พูดซ้ำเขียนก่อนนะคะ เป็นทั้งหมด55การบ้านนะ55ครั้งประโยคนะคะประโยคใดก็ได้ที่คุณสร้างขึ้นประโยคของครูยาวมากคุณจะทำเป็นประโยคสั้นๆก็ได้เช่นฉันมีสุขภาพ ที่แข็งแรง มีความมั่งคั่งร่ำรวยจะเป็นประโยคสั้นๆก็ได้ทั้งหมด55ประโยคติดต่อกันดูนะคะ เห็นไหมคะ เขียน1 2 3 4 5 26 23ทั้งหมด55ประโยคนะคะติดต่อกันเป็นเวลา5วันเต็ม เก็ตไหม55ประโยคซ้ำประโยคเดียวนะเป็นเวลา5วันคุณเขียนให้จบ55วันนี้ ตอนเข้านอนก็ได้ตอนตื่นนอนก็ได้ ให้ทำตอนตื่นนอนหรือตอนเข้านอนตอนที่จิตใต้สำนึก กำลังเปิดเพราะว่าช่วงที่เราจะเข้านอนช่วงที่คุณอยู่ในสมองแอลฟานะคะคือช่วงที่จิตใต้สำนึก จะโดนสั่งการได้ง่ายให้ดูวิวก่อนสอน ช่วงที่สมองแอลฟานะคะก็คือช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่นตอนช่วงง่วงนอนเนี่ยสมองนะคะ จะมีคลื่นที่อ่อนตัวลงคุณจะไม่เหมือนคลื่นเบต้าคลื่นเบต้านี่คือ wake นะคะก็คือ คุณตื่นตัวแต่ตอนที่คุณง่วงนอนหรือคุณเพิ่งตื่นนอนเนี่ยคุณงัวเงียเนี่ยจิตใต้สำนึกจะเปิดมากเลยแล้วจะเข้าไปโปรแกรมจิตได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นตอนที่คุณง่วงนอนก่อนเข้านอนเนี่ยค่ะคุณทำการบ้านนี้ที่ครูบอก55คำทรงพลังที่คุณจะเข้าไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกที่จะเข้าไปสั่งการจินนี่ยักษ์ของคุณนะคะ55ครั้งเป็นเวลา5วันคุณก็สมมุติวันนี้คุณทำวันที่21เหมือนครู21กรกฎาคม2564 Day 1คุณก็เขียนฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันมั่งคั่งร่ำรวยอย่างนี้ก็ได้นะคะสั้นๆก็ได้ยาวๆก็ได้สร้างคำแบบไหนก็ได้ให้มันไม่ต้องยาวมากกระชับของครูนี่2บรรทัดนะคะแล้วคุณก็ทำ3ข้อ1เขียน1 2 3 4 5อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนคำนั้นซ้ำๆเป็นเวลาเป็นจำนวน55ครั้งทำติดต่อกันตอนทำอยู่ห้ามทำกิจกรรมอื่นนะคะตอนทำอยู่ห้ามทำกิจกรรมอื่นให้ทำเวิร์กช็อปนี้จนกระทั่งเสร็จ get ไหมนะคะมาสั่งการบ้านให้ทำกิจกรรมนี้จนกระทั่งเสร็จจบวันนี้คุณขึ้นเป็นอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เวลาเดิมก็ได้ก่อนเข้านอนหรือตื่นนอนวันที่12กรกฎาคม2564คำพูดเดิมฉันมั่งคั่งร่ำรวยหรือฉันมีสุขภาพดีหรืออะไรก็ได้คำพูดเดิมเป็นจำนวน55ครั้ง เป็นเวลา5วันติดต่อกันทำอย่างนี้ไปเป็นเวลา5วันคือสมมติคุณเริ่มวันที่11 22 23 24 25 5วันจบนะคะเท่ากับคุณได้เข้าไป ตอกย้ำจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนคำ พอครบ5วันคุณเปลี่ยนเป็นประโยคอื่นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะแล้วยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำได้ตลอดชีวิตยิ่งดีมากนะคะครูรีบพูดนะเพราะว่าแบตมันจะหมดโทษทีนะคะ อยากสอนนี่ครูทำเวิร์กช็อปให้ดูนะเดี๋ยว บรรยากาศดีมากนะคะครูใช้ กฎแรงดึงดูดนะคะครูออร่าเนี่ย มีชีวิตที่ติดลบนะคะใครที่ตามครูมาในเพจเนี่ยเขาจะรู้ครูเรียนไม่จบม.3 นะคะแล้วก็ อยู่ห้องเช่ากินข้าวแกง บอกเลยว่าตั้งแต่ที่ครูมารู้จักเรื่องของกฎแรงดึงดูดความควอนตัมฟิสิกส์นะคะไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ เป็นเรื่องของสมองครูจบ NLP Master มาเนี่ย จะมาบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นระบบสมองกับระบบของจิตใต้สำนึกหรือระบบของจิตวิญญาณเป็นระบบเดียวกันเพราะเรามี body mind soul เชื่อมต่อกันนะคะอันนี้ไม่ลงลึกนะเพราะว่าวันนี้ มาให้ intro พรุ่งนี้จะสอน สัญญาว่าจะสอนแต่ถ้าเกิดว่าแบตครูจะไปบนเขาไป hiking ถ้าไม่มี Wi-Fi เดี๋ยวครูจะอัดวิดีโอสอนแล้วครูจะโหลดในเพจ เป็น episode ที่1นะคะเราจะมาสอนกันถึงเวิร์กช็อปของบทที่1นะคะครูจะมาสอนบทนำ นะคะแล้วก็บทที่1ครูจะมาสอนว่า วิธีการหาจินนี่ของคุณจินนี่ยักษ์นะ โอเคเข้าใจนะคะการบ้านใครไม่เข้าใจเขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้คำถาม ว่ามันหนูไม่เข้าใจครูว่าเราพูดเร็วหรือไงเพราะครูแบตหมดนะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครูจะมาสอนต่อครูจะมาดึกมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่งดงามมาก ให้ทุกคนนะคะโฟกัสไปถึงสิ่งที่ positive สิ่งที่สวยงามไม่ว่าเรื่องใดที่เกิดขึ้นบอกไปเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นดีนะคะ กำลังเตรียมตัวเตรียมแผนเตรียมพร้อมให้คุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วคุณจะปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองวันนี้นะคะครูออร่าก็ ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะว่าความรักมาคู่กับความสำเร็จเสมอครูออร่า สวดมนต์เยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ